สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วผมไข่ทางดำ นี่ผลสรุปตอนนี้มื้อเช้ากับแปดหลังได้สักนี้แหละผม
ครับหนูครับหนู อ่ะจริงเลยว่าบอกที่บัดมือขึ้นก็บอกดีแท้ครับกราบสวัสดีครับหมูอู๊ดอู๊ด
อันนี้ก็ของหมู
Channel ครับ มาใส่กลับในทิศไข่นี่ กลับจากหลังนี่กลับจากหลังเลยจาก
แปดหลัง มันขึ้นเฮ็ดกินประมาณสิบกว่าโตนี่แหละ
ฮะ
มันขึ้นเฮ็ดกินประมาณสิบกว่าโต
มีพยานบ่นี่
โอ้มีจะไหนคือนั่งกินน้ำกันอยู่
มีแต่พยาธิ กะฮือกะฮือฮือร่วมกัน
ร่วมกันเลยล่ะ
เอ้าผู้ใดนั่น ยังก็
โว้โลกสิงห์ทองตัวนั้น
มหาโวได้ล่ะเอาไหมแม่
ต้อมนนท์สิงห์ทอง
ยังเกาะนี่เมียนี่เมียบอกว่าพี่น้องให้ไปยัง เปิดหน้าเนี่ย
เดี๋ยวผมเจ็บเต้นก่อนครับเพราะเดี๋ยว
มหาโว
ผมเจ็บบ่ทันเขาผมเจ็บบ่ทันเขา
ว่าได้อยู่ได้กินครับหนูก็หนูน้อยนี่ละ นี่นะมันคอยถอดเสียบเนาะ
แมน
เอาเมียใส่ถุงเอามาใส่แม่
อืม
บอกกลับบ้านกับยัง เอ้ย เอาคือบ่อิหยังวะ
อ่ะ
เอาสวัสดีครับ
ปั๊บ ปั๊บ
ไผล่ะ
อันสายปันลันทุ่งนะครับผลสรุป
นี่แบบนี้มัน
เออเอออยากถาม
เศร้านี่ก็สี่สิบตัวครับ
อยากถามอยู่ดอกสายปันนี่ได้มาจากไหน
อันได้มา
ฉายาตัวนี้ท่านได้อะไรมา
ได้มาจากการกระทำนี่แหละครับ
โอ้ยยังยังการกระทำนั่นล่ะ
คือว่า
อะไรสายปันลันทุ่งนะนะ
ไป
อะไรคือการกระทำ
ครับ ไปลักปันอันสลอดหน้าอยู่กลางทุ่งนาผู้เดียว
อ่ะ คนละสิบ
อืม
เอา
ปันนี่หมายถึงปันสล็อต
ปันสลอดครับบ่ได้ปันหัวคนหรอกครับ
เด็กๆเดือนๆนี่นะ
ครับผม
เอาคือเป็นยังไงเรียนอยู่บ้านบ่ได้บ่
เล่นอยู่บ้านบ่ได้แม่ด้า
โอ้ สรุปผลการทดลองได้มาจาก
นี่แหละครับที่เป็นมา ของฉายาสายปันลั่นทุ่งกันนี่แหละครับ
ไปลักเล่นเล่นเกมปั่นสล็อต
ไปละครับไปเล่นเกมปันสล็อต
ได้บ่ได้จักหมื่น
กะมือได้ก็มีลังมือก็สี่หมื่น
สรุปผลการทดลอง
สรุปแล้วเจ๊งครับบริษัท
เสียเท่าไหร่
เสียไปประมาณสาม สามหมื่น
สามหมื่น
ครับผม
คือมีเงิน
มันมีอะไรจิ
เบิดแล้วครับ
เงินเมียนะ
แม่น <laughs>
ธกส
บัตรเครดิตครับ
บัตรเครดิต
บัตรเครดิตผมเองครับแม่ไปใส่หนี้ให้
แจ๋ว โอ้ตัวนี้
เศร้าเล่นเลยบัดนี้
บ่เศร้ากับบ่มีเงินเนาะ
ครับบ่มีเงินเล่นแล้วล่ะคันบ่เศร้าก็ได้
เขาก็บ่มีขายอยู่จังไดเอาหนูเอาหนูไปขายไปเติมเหรียญสล็อตก็ได้
อืมแม่นน่ะเอาหนูไปขาย
เลิกแล้วล่ะครับสล็อตนั่นน่ะ
มันแม่นบ่เลยเลยบ่
เลิกเลิก
บ่เศร้าบ่ได้แล้วมันบ่มีเงิน
อืม
แรกแรกก็อยากได้เงินเขาล่ะ
ฉายา
หลังหลังก็อยากได้เงินเจ้าของคืนน่ะ
ฉายานี่บ่ได้มาเพราะโชคช่วย
ครับ
เพราะการกระทำ
แม่นเติมครั้งแรกก็อยากได้เงินเขาเติมครั้งสองอยากได้เงินเจ้าของคืน
กูเลยคิดว่าแต่สายปั่นลั่นทุ่งนี่ไปปั่นคนบ่ปั่นหัวคนปั่นหยังบ่วะ
มันบ่ใส่แล้ว
โอ้ยบัดนี้
บ่แม่น
ไปปั่นสล็อต
ปั่นสล็อตครับ
เด็กๆเดือนๆเนี่ย
แม่น
บางทีสอดแจงเลย
กะมีบ้างบางมื้อแบบ
ถ้าแบตมี
ถ้ามีแบตกะ ตามนั้นล่ะครับ
ยันวาง ยันวางเงินวะ
ยันวาง
โอ้ย โอ้ผู้ใด มันหวานได้บ่
โอ้มาอีกแล้วครับนั่น
โอ้อันนั้นไพ่เซ่ครับไพ่เซ่
มันได้เต็มถุงปุ๋ยครับนั่น
พูดพูดไว้ถามไอ้ที่อ้วนเบิ่งพุ่นโอ้เอาเก็บของ
ครับ พุ่นพุ่นพุ่นไปซองมังตัวพุ่นมังตัวพุ่นแห้งเป็นรอยเลยโน่
ไปใส่ได้บ่คุณถามเบิ่งคุณถาม
ได้ปะเนาะ
อ้าวโอ้ไม่ต้อง
ได้ข้าวหุ่นเอาหมานบ่ของเจ้า
ลุงมาไปไหนลุง
โอ้นี่เต็มแบบแกล้งหน้ารถเลย
ถ้าใส่หนู
นี่ พุ่นอยู่หน้ารถก็มี
นี่อยู่
ได้ถุงบ่
อืม
ปาด
ครับครับนี่เบิ่งแต่รถก็พอครับเบิ่งแต่สติ๊กเกอร์พอนี่
ดูดูดูนะครับ
เบิ่งสติ๊กเกอร์พุ่น
สติ๊กเกอร์ทางหลัง
นี่แหละครับมันที่มาของความ ไปใส่ครับเห็นนะครับนี่ร้อยสี่ มันคนมักสีเนาะคือว่าแม่นว่ากี่เลย เบิ่งเบิ่งสภาพนี้ละ
แบบบ่ได้เบิ่ง
ไปหาใส่น้ำตรงไม้ตรงหน้านี่นะพี่น้องน้ำนี่น้ำปลาน้ำหยังไปสันติ นี่เบิ่งเอาพี่น้องรอบๆแต่เศร้าๆเนาะครับ หาอยู่หากิน แม่นบ่
แมน
บ่หาบ่อยู่บ่ได้กินเลย
แมน
ข่อยมาหากินก็คือว่าล่ะเขาเฮ็ดสุกแล้วข่อยกิน
โอ้ข่อยได้ยี่สิบเลยแล้ว
มาพี่ตายมาพี่ เก็บเต็นเก็บหยังอยู่
ทะลุเป้าอยู่
พี่เด้หนู
ได้กันทุกคน
อันนี้ฝีมือของไผนี่ ผมเองครับนี่ นี่ของผมเลยตัวเดียวดิ
บ่แม่นเป็นลักกับ หนูในกับผมบ่ครับ
โอ้ คือเนาะบอกออกชื่อออกหยังกันเนาะไอ้ไอ้สล็อต กูนึกว่าไอ้สายปั่นลั่นตุ้งนี่ว่าแม่นว่าแต่จังไหน
โอ้ย นึกว่ามันเศร้า
ไปปั่นสล็อตอยู่ทงหน้า
ปั้นหอดสมองคนพร้อม
ดึกดื่นหมาเฮามายังนี่สายปั่นลั่นทุ่งว่าจะว่าอีหยัง
ปั้นหอดสมองคนพร้อม
สมองคนปั่นเขาบ่ได้ดอกส่วนมากมีแต่เขาปั่น
ส่วนมากถือแต่เขาปั่น
อืม
ไม่มีโอกาสได้ปั้นเขาเลย
ปั่นเขาบ่ได้ดอก
บวกบวก การพนันเป็นของบ่ดีบ่หยัง
การพนันเป็นของบ่ดีนะครับเด้ออย่าไปหาล่องอย่าไปหาเหรียญเด้อครับเด้อ
นี่หาอยู่หากินนี่
หาอยู่หากินนี่ใส่หนูใส่บ่วงไต้คงไต้เขียดเนี่ย
หาจอบหาร้อยพุ่น
อืมหาจอบหาร้อยก็ถ้ามีโอกาสก็ร้อยเซิงไปเลย อย่าไปล่อ
นี่ครับครับสิลูกยังไง
ได้
ไป
ลงไปนี่ไปอ้อเข้ามาเดียวใส่เลยเขาบ้านข้องกักเลยเขาโรงเรียนบ้านข้องเลย
จักนาทีแล้ว
ห้านาทีหกนาที
เขาเรียนบ้านข้องเลยนี่ลงไปนี่แหละเขามานี่แหละ
กะ ซ้ำนี่แหละครับกะจะได้กะฝากติดตามด้วยครับเด้อเอาใครทั้งนั้น
ครับผม ฝากกด ไลค์กดแชร์กด ซับตะไคร้บ่นั่นละใส่น้ำนะฝากติดตามให้น้ำด้วยครับช่องของหมูอูดอูดช่องผมหมูนั่นละครับ
ครับผม
ขอกราบสวัสดีครับ
ครับ ไอ้เอียงอุดมสาระก็บอกเมื่อคืน